เป็นเวลาปีกว่าๆที่ผมไม่ได้เล่น War Thunder นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สุขสบายและสงบสุขมาก แต่แล้วก็ได้เวลาที่ผมจะต้องกลับมา suffer กับเกมนี้อีก โอเค นี่ก็เป็นตาแรกหลังจากที่ผมกลับมาเล่น เสียงดังจัง โอเค เหมือนข้างหน้าจะเคลียร์ เดี๋ยวเราทะลุเข้าไปกำแพงทางซ้าย แล้วก็ไปซ่อนตัว Yes never get old โอเค ผมจะ โอเค จอด อันนี้แหละ ยิง
You suck!
โอ้ย อย่ายิง อย่ายิงด้วยปืนกล โอเค เหมือนจะเคลียร์ เอ๊ะ Hello there critical hit อึ๊บอ๋อโอเค assist ไม่เป็นไร ขอย้ายตำแหน่งแป๊บ
Hello there. Another one.
โอ้นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ ตรงนั้นแหละ โอ้เย่โอเค ขยับก่อน อยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้
Fast as fuck, boy.
มาไงเราอะโอ้โอเค มานี่มา เรียบร้อยแอะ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 บางอย่างขยับ เอาไป โอ้โอเค จบแล้ว โอเค ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซุ่มอยู่ตรงเนี้ย รอศัตรูเข้ามาในระยะแล้วก็ยิง
Day 4.
นั่นไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ผม เดี๋ยวก่อน นั่นไง นั่นไง อึ๊บ เรียบร้อย อาบน้ำ คงได้เวลาดันช่วยทีมแล้วมั้ง แป๊บ
Oh no.
อึ๊บ เรียบร้อย โอ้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 เพนแล้ว แน่จริงก็ตามมา แน่จริงก็ตามมา โอ้ชิตมันตามมา มา มันคงตามเรามาไม่ได้อีกแล้วโอ้โห กูยิงพลาดได้ยังไง มาแล้ว มาแล้วหนึ่งนัดอ๋อชิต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  อ้ายแม่งไม่ยงไม่ยิงแม่งอะมันซ่า ฝากโอ้ดูเหมือนเขายิงผมไม่เข้าแฮะ เอ็มซัมลีเอ็มซัมลี เรียบร้อยพวกเองเสร็จ โอ้โอ้ โอ้ what the fuck Panzer 4 Panzer 4ช่วยด้วยขอบคุณมาก Panzer 4ที่ไม่ทิ้งกันต้องใช้โมเมนตัมอีกนิดนึง Panzer 4จะได้ละใช้โมเมนตัมอีกนิดนึงขอบคุณมาก Panzer 4เฮ้ย ไม่ Panzer 4ไอ้พวกครัวโอเคไม่ใช่ปัญหาครับเอาคันใหม่ไปเล่น โอ้โอเคระเบิดลงตรงนั้นไม่ใช่เราครับโอ้โอ้ยายา โอ้โอ้โอ้เพิ่งเห็นโทษทีครับ นี่
Wait a minute.
โอ้ย แลกกันสิโอเคภารกิจยึดเมืองมันต้องยากแน่ๆ เมื่อกี้ทำอะไรครับ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราอ้อมไป ดักตรงหน้าเมืองแล้วกันค่อยๆขับไม่ต้องรีบครับทีมเรากำลังได้เปรียบ เฮ้ยเดี๋ยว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  เจ้ามาไง โอเคผมขอมาหลบแถวนี้ก่อน เอ้ยสวยงาม Yes โอ้ฝั่งเราเสียจุด A ไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป ช่วยเพื่อนดีกว่า เอ้ย Panzer Four กลับบ้านไป โอเคแคปเสร็จไปต่อ เอายิงอะไร นั่งรอตรงนี้สักพักก็คงไม่มีอะไรรอศัตรูเข้ามาบุกแล้วเราก็ตั้งรับ มึงวัด โอเคออกไปกันนอกเมืองบ้างเข้ามากันเยอะๆครับเข้ามากันเยอะๆ อ๋อ yes จบแล้ว